โอ้ขอบคุณสามร้อยกว่าครับ เออพ่อน่ารักขอบคุณครับพ่อน่ารักแม่อ้อย เออขอบคุณดอกกุหลาบนะครับอืมทำอะไรกันข้าวันนี้พ่อ เขา ถ่ายทุกวันเนี่ยนะครับแต่งตัวถ่ายทุกวันเบสอ่ะมีงาน รีวิวสินค้าทุกวัน เออนะครับบอกแล้วอย่าเข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่องเพี้ยเนี่ยใส่เพี้ยเนี่ยจะชินแล้วนะครับ ชินแล้วนะครับ อืม โดนหลายทีเลยพ่อ ต่อยมวยไม่เคยเจ็บตัวครับ แต่อยู่กับเมียเสียเส้นเลยครับโดนเมียตบทุกวัน <laughs> ต่อยมวยว่าต่อยมวยต่อยมวยไทยนี่ห้าร้อยกว่าครั้งเฉพาะมวยไทยนะครับห้าร้อยกว่าครั้ง มวยสากลสมัครเล่นอีกอีกโอ้โหอีก กี่ปีวะ อีกสิบกว่าปีนะครับอืมสิบกว่าปีนะครับ ไม่เคยเจ็บตัวนะครับ แต่คอเคล็ด หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เพราะว่าโดนแม่อ้อยตบทุกวันครับ <laughs> นึกว่าซ้อมมวยเออแม่อ้อยก็เป็นนักบาสเก่านะครับนักบาสเก่า เป็นนักนักบาสเก่านะครับอืมป้าบ กาเป็ดตุ้มโลกแม่อ้อยอ่า กาบกาบอืมเสี่ยงชีวิตบ้านใกล้รีบอ่า อ่านไม่ทันแล้วเพิ่งเข้ามาค่ะพ่อทำอะไรข้าวันนี้โอ้โหนะครับ พ่อไม่ได้เป็นไรนะครับเป็นไรคะเนี่ยเบสสวย พ่อเป็นนักข่าวที่เสียเรื่องมากสามใจจำใจขับนะเสี่ยงชีวิต เพื่อแฟนๆ <laughs> เออ เพราะฉะนั้นใครเจอผมนะครับอย่าลืมนะครับ ยี่สิบบาทอืม ตั้งแต่ทำมาได้แล้ว สี่สิบสี่สิบได้ร้อยหนึ่งแล้วได้ร้อยหนึ่งแล้วอืม ภาพ กาบ บัดคุมโลกน้องเบสสวยค่ะครับกาบ กาบอะไรกาบกาบเป็ด คุมโลกมันหยัง กาบกาบเป็ดคุมโลกอืม แปลว่าอะไรครับกาบกาบเป็ดคุมโลก จะทำให้พ่องงดิพ่อผู้ยิ่งซื่อบื้ออยู่ เอาวันนี้สามร้อยกว่าคนครับ เอฟ ซี จากอวกาศอ้าวได้นะครับ อืมอืมอืมเอาแค่นี้เนาะพอหอมปากหอมคำ น้องเบสใกล้รับปริญญายังไม่รู้ครับถ้าพ่อไปหาแม่อ้อยเดินแต่งตัว เห็นพ่อบาสไปเล่น ค่ะร้อยหนึ่งอ่า ไปดูพ่อบาสต่อยมวยไทยที่สนามหลวงอ่าไม่ได้ซ้อมหรอกต่อยฝรั่งพ่อไม่เคยซ้อมนะครับ ถ่ายละครถ่ายหนังเป็นสิบสิบวัน แล้วก็พักไปชกกับฝรั่งฝรั่งทำอะไรพ่อไม่ได้ครับอืม ต่อยฝรั่งไม่เคยซ้อม <laughs> ต่อยคนไทยก็ยังไม่ค่อยซ้อม <laughs> พ่อคุยสนุกดูทุกวันพรุ่งนี้ไปรับรางวัลไลฟ์อ้าวเดี๋ยวไลฟ์ดูพรุ่งพรุ่งนี้แล้วเหรอพรุ่งนี้ไปรับรางวัลเหรอ อ่า น้องเบส น้องเบสสวยเหมือนแม่อ้อยค่ะ ที่ไหนอ่ะไปรับรางวัลที่ไหนคะ ต้องถามคุณอาจารย์ พ่อยัง ไม่ เปิดกองเลยครับอ้าวของพ่อนี่ เมื่อกี้ตอนเช้าแม่อ้อยก็ส่งงานมาครับวันที่สิบสอง สิบสามครับเรียกไปถ่าย ถ่ายพ่อนะ สิบสอง สิบสามน้องเป็ด เพื่อมากวนอืม เดอะมอลล์บางกะปิอ่าเดอะมอลล์ค่ะอ่า น้องเป็นคน หน้าลุงหม่ำดูตัวอย่างพ่อฮามากหนังลุงหม่ำเออเลิฟเลยร้อยเอ็ดนะครับ เห็นตัวอย่างหรือยังผมยังไม่เห็นเลยแต่ว่า ผมเล่นเศร้านะ คนโหผม บอกว่าหนังพี่หม่ำฮามากเลิฟเลยร้อยเอ็ดผมเล่นผมเล่นเศร้านะทุกคนต้องร้องไห้กับผมนะ <laughs> อย่าหัวเราะนะ <laughs> ให้เดี๋ยวผมบอกพี่หม่ำให้เขียนตอนตอนผมเล่นเศร้าอ่ะ เล่นเล่นเล่นเศร้าอ่ะ ตอนนี้เศร้านะครับให้เขียนว่าอย่างนี้ดีกว่า พี่สามารถ ขาหายยังเลย สามารถเขาเตะหลังผมตอนผมเต้นปั๊บปั๊บตุ๊บเข้าไปกลางหลังครับบาปกรรมมีจริงตื่นเช้ามาขาพลิกไม่มีเหตุผล <laughs> บอก <laughs> บอกชมน้ำหน้า นี่นี่เตะผมนี่โอ้โหนี่ผมนี่ฟ้าส่งมาเกิด ไปดูไปดูได้ ในช่องของไอ้ ช่องของไอ้แฟนพี่มาศอ่ะน้องมอสน้องมอสทะเลอ่ะ เออเราเต้นอยู่เต้นก็ก็ เต้นก็เต้นตามอยู่เพลงเนาะเต้นไปเดี๋ยวก็ตบหัวผมเดี๋ยวก็เตะกลางหลังผมเนี่ยวันนั้นเตะกลางหลังผมเนี่ยครับโอ้โหเตะเช้ามาขาเดี้ยง <laughs> นอนเฉยๆเส้นพลิก <laughs> โอ้โหมัน มันไม่ได้โม้จริงๆนะครับฟ้าส่งมาเกิดเออ น้องเบสรับปริญญาเมื่อไหร่นะครับยังเลยครับอืม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งมานะครับแต่ว่าจบแล้วก็รอรอทางมหาลัยแจ้งให้ไปรับ รางวัลวันไหนนะครับอืม เห็นเห็นพี่มาศนะพี่มาศก็เดินคอเอียงเหมือนกันนะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเออชอบตบหัวผมนี่เป็นไง โดนอีกแล้วคอก็เอียงอืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนายคุณนายศาสตร์ก็โดนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไข้ขึ้นคุณนายศาสตร์อ่ะ ฟาดผมไงฟาดปั๊บไข้ขึ้น อ่าคอยดูคอยดู <laughs> วันนี้กินข้าวยังยังอืม เอาพอแล้วนะไม่รู้จะคุยอะไรแล้ววันนี้ โอ้ยทักทายวรนิจจิตแจ่มใส เอฟ ซี เชียงรายค่ะรายงานข่าวนะเพราะโอ้ยเมื่อกี้รายงานข่าวแล้ว นะครับตอนนี้เสื้อตรงๆ เอ่อเสื้อทีชนอนนะครับของตรงๆนะครับก็จะประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้าก็จะวางจำหน่ายแล้วนะครับใครยังไม่จองก็รีบจองนะครับ นั่นคือหลายคนถามว่าเสื้อ ไว้ใส่หน้าหนาวหรือใส่หน้าร้อนครับ ก็ได้รับคำตอบจากตรงๆแล้วใส่ได้ทุกหน้านะครับ แล้วแต่หน้าคุณอยากใส่วันไหน <laughs> ใส่ได้ทุกหน้านะครับอืมแล้วก็เบสก็กำลังแต่งหน้า ทำผมแต่งตัวนะครับเพื่อจะบ่ายก็จะทำ ถ่ายอะไรนะคลิปลูกค้าแม่อ้อยควบคุมครับแล้วก็มีแฟนคลับวันนี้ก็มีแฟนคลับจากประเทศจีนส่งเครื่องนวดหลังมาให้ไฟฟ้านะครับก็ ไม่มีอะไรมากมายพ่อเข้าไปลองใช้แล้วผู้สื่อข่าวยืนยันว่าใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริงเพราะว่าทุกอย่างมานะครับ พ่อก็จะเป็นหนูลองยาให้นะครับเป็นนักข่าวด้วยเป็นหนูลองยาให้ผลไม้ขนมมาส่งที่บ้านนี้ก็พ่อก็จะชิมก่อนทุกครั้งนะครับ <laughs> นั่นแหละครับคือเหตุการณ์ที่บ้านไม่มีอะไรมากนะครับอ่ะนะครับ ละครไม่ถ่ายพ่อถ่ายวันที่สิบ สิบสอง สิบสามนะครับ อืมคิวพ่อส่วนเบสตรงๆนะครับ พ่อก็ไม่ค่อยรู้หรอกอืมเขาก็มีอยู่นะครับแต่ว่า คุณแม่อ้อยก็จะดูคิวละครให้คุณ พี พี เอ็น นะครับอ่าขอบคุณดอกกุหลาบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ้าวอย่าลืมนะนี่พระผมด้วยนะครับนี่หลวงพ่อพบโชคอ่า พบโชครวยสิบทิศอ่าด้านหลังหน้าหลวงพ่อพบโชควัดห้วยปากกั้งนะครับอืม ด้านหลังก็เป็นยันมหารวยของอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาครับนี่พ่อเป็นคนสร้างเองนะครับเป็นคนสร้างเป็นคนได้รับใบอนุญาต ก่อสร้างใบอนุญาตสร้างนะครับ วัดห้วยปากกั้งจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ ออกแบบออกแบบเองนะครับ โปรโมทหนังคุณพ่อวันที่เท่าไหร่การรู้สึกวันที่ยี่สิบกุมภานะครับเลิฟเลยร้อยเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบกุมภานะครับ ก็รอบรอบรอบสื่อมั้งรอบ รอบรอบรอบพิเศษอะนะครับวันที่ยี่สิบนะครับ ก็จะจองเท่าไหร่ครับเดี๋ยวดูตัวจริงก่อนครับสวยคมนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ